เฮ้ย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  ขึ้นมาทำไมให้ได้ข้างล่าง โอ้ย เว้นไว้มั่งถังของอะไรส่วนตัวยายเองก็เว้นไว้มั่งเถอะ เอาไว้บนนี้แล้วนะ แกะกองยังไม่เสร็จ เองยังจุกจิกกับของยายนะไม่ได้เลยนะ ของใช้ส่วนตัวเองก็เว้นเว้นไว้มั่งเถอะถัง อืม อืม อยากรู้สำรวจไปหมดอ่ะ ฮะมากัดของยายแตก หักไปเลย อืม หนีไปเลย กัดของยายแตกหนีหน่อย เอาไว้บนนี้ยังโดดขึ้นมามาลงมาเลยข้างล่าง ลงมาลงมาลงมา อืม สำรวจไปหมดอะไรของยายน่ะสั่งอะไรมาไม่ได้ อืมสำรวจ อยากรู้ไปหมด ไม่ต้องยุ่งกับเขาหรอก ไม่ต้องยุ่งกับเขาน้องได้ไหมสักเรื่องได้ไหม ไปลงฮะ